ที่รักพอขอเพราะว่าโรงเรียนนี้ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง
มันเหมือนเป็นครึ่งชีวิตในการเรียนหนังสือของเราในกับการที่เราอยู่โรงเรียนนี้นะครับ
รักมากขนาดไหนคงบอกไม่ได้ น่าจะพูดได้อย่างเดียวว่ารักมากๆ
ผมรักพอขอไม่มากนะครับ ถึงผมจะรักน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าถามว่ารักพอขอมากแค่ไหน มันก็ไม่มีใครบอกได้หรอกค่ะว่า รักมากแค่ไหน แต่ว่าความรักมันก็ต้องมีเหตุผลของมัน แบบต้องถามว่าทำไมถึงรักพอขอมากกว่าคะ
ในบางครั้งนะครับ ในการเราทำอะไรสักอย่างครับ เพื่อความรักภาพทุกอย่างนะครับ มันก็ออกมาโดยอัตโนมัติแล้วครับ ผมรักพอขอ
ทำทุกอย่างให้กับโรงเรียน ทำหลายอย่าง ทำจนอยากจะอยู่โรงเรียนนี้ต่อไปยังไม่อยากเข้ามหาลัย รักมากนะ
ต้องบอกก่อนเลยตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่ประกาศผลสอบเนี่ย เรียกว่าตกใจเลยนะครับว่าเฮ้ยติดได้ไงอะไรประมาณเนี้ย คือแบบความรู้สึกเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้คิดเลยที่จะแบบเออเราจะต้องสอบติดโรงเรียนใหญ่ๆแบบนี้นะอะไรเงี้ย
โรงเรียนนี้ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งมิตรภาพของเพื่อนมต้นมปลาย แล้วก็คุณครูทุกคนที่แบบคอยสอน คอยแบบตำหนิทุกอย่างให้เราแบบดีอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคนเราอะครับ เราใช้ชีวิตในโรงเรียนวันหนึ่งกี่ชั่วโมง ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านกี่ชั่วโมง มันเหมือนเป็นครึ่งชีวิตในการเรียนหนังสือของเราในกับการที่เราอยู่โรงเรียนนี้นะครับ
ว่าทุกคนเข้ามาในโรงเรียนพระโขนงแล้ว เชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีความรักให้กับโรงเรียนของเรานะ
ความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนเลยแบบอยากจะมาโรงเรียนทุกเช้าทุกวันมีรุ่นน้องเคารพมีคนอื่นไหว้เราอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พบปะผู้คนโดยที่เราแบบเออมีความสุขอะมีความสุขในทุกๆวันที่เราทำอะไรเงี้ย
เศร้าอ่ะจะจบแล้วเศร้า เวอร์ จบแล้วก็คิดถึงโรงเรียนนี้ แล้วก็คิดถึงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนกันมา
รู้สึกดีที่แบบที่มีต่อโรงเรียน แต่บางทีมันก็จบไวเกินไป ชีวิตมปลายเรามันสั้นเกินไป
พี่ก็อยากฝากให้ถึงน้องๆม สี่ กับห้านะครับ ก็อยากจะแบบให้ตั้งใจอ่านหนังสือครับ ตั้งแต่ม สี่ เลยม สี่ ให้เริ่มอ่านแล้วนะครับ ส่วนม ห้านี่ก็อ่านได้แล้วครับ เพราะปีหน้าต้องไปสอบเรียนกันแล้ว อย่ามาผิดหวังเหมือนพวกพี่ครับ
ยังผูกพันกับเพื่อนๆชีวิตมปลายอยู่ผูกพันกับอาจารย์มั่ง นั่งเล่นอยู่แป๊บนึงเอาละแป๊บๆอีกทีวันจันทร์แป๊บๆอีกทีวันศุกร์ แป๊บๆจะจบอีกแล้วถ้าออกไปเร็วมันก็ เหมือนมันยังไม่อยากออกอ่ะยังไม่อยากที่จะไปอ่ะ
โรงเรียนนี้อยู่แล้วแบบ อบอุ่นอะ อยู่โรงเรียนอื่นแบบ มันมันไม่น่าจะเหมือนโรงเรียนเนี้ยมันเหมือนอยู่กันเป็นพี่น้องมากกว่าก็เลย ก็เลยทำให้รู้สึกอยู่นะอยู่นี่แล้วอบอุ่นค่ะก็เลยรักพอขอ
บนท้องฟ้าแล้วครับ อาจจะกว้างนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย คำว่ารักเขียนเท่าไหร่ก็ไม่พอครับผม
ก็มีความผูกพันกับเพื่อนๆ ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆ ความรู้สึกที่มีก็เพิ่มขึ้น ความผูกพันจากคนไม่รู้จักก็กลายเป็นคนรู้จัก เป็นเพื่อนกันถึงม หก รักทุกคนค่ะ
มันบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกนะครับ ต้องดูที่การกระทำมากกว่านะครับการกระทำย่อมสำคัญกว่าคำพูดนะครับ สิ่งที่ผมทำให้โรงเรียนทุกวันนี้เนี่ยก็ด้วยความรักนะครับ ด้วยความรักเลยจริงๆถามว่ารักมากไหมครับ ก็ รักมากนะครับ
นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่ายเมื่อวันเวลา ที่คอยสั่งสอนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ